แต่ว่าเคยไปภูฝอยลมเที่ยเดียวพี่น้องบ่มีเวลาไปเลยลูกชายพาขึ้นไป พาขึ้นไปเที่ยวภูฝอยลม นั่นล่ะครั้งแรกในชีวิตที่ป้าเดือนได้ไป ป้าเดือนก็บ่ได้ไปอีกเพราะว่าป้าเดือนนั้นเฮ็ดงาน บ้านเขาไปบ้านก็ไปคราวเดียวกลับมาเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง โอ้ย เข้าไปหานายก่อนนะนายเอิ้นแงบๆแล้วพี่น้องเอ้ย นายเอิ้นแล้ว เดี๋ยวไปอันนั้นนายก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปรับใช้เขาก่อน ไปรับใช้นายก่อน อิหยังเกาะอันเพลงเพิ่นร้อง ป้าเดือนก็จำบ่ค่อยได้เนาะ โอ้ยเบิ่งป้าเดือนไปถ่ายรูป ป้าเดือนไปถ่ายรูปอั่นอยู่ไร่หม้องป้าเดือนซื้อไว้นี่ล่ะ เจ้าของที่ผู้ป้าเดือนซื้อไร่เพิ่นไว้ ถ่ายรูปกับป้าเดือนมื้อนั้นป้าเดือนไปเบิ่งไร่พี่น้อง นี่ไปเบิ่งไร่ไปถ่ายรูปนำกันให้ลูกถ่ายรูปให้ ร้อนร้อนพากันยืน อยู่ร้อนคือหยังนี่ ไปเบิ่งไร่เลยไปถ่ายรูปกับอั่น เจ้าของไร่เพิ่น ป้าเดือนไปไร่ เดือนไปถ่ายรูปไร่ป้าเดือนแม่นบ่ หม้องป้าเดือนซื้อไว้ ป้าเดือนเลยไปถ่าย กับเจ้าของที่เพิ่นล่ะเพราะว่าป้าเดือนไปซื้อไร่ ซื้อไร่เขาเจ้าไว้ ไปเบิ่งไร่โอ้โหพี่น้องเบิ่งต้นสะเดา ต้นสะเดาป้าเดือนงามงามอยู่ไร่ ป้าเดือนไปถ่ายไว้ ป้าเดือนลงคลิปให้เบิ่งอยู่ป้าเดือนไลฟ์สดนำคันผู้ใดไปเบิ่งไลฟ์สดป้าเดือนก็เห็นเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนไลฟ์สดให้เบิ่งนำไร่ป้าเดือนป้าเดือนไปยืนถ่ายกับเจ้าของที่เพิ่น เพราะว่าป้าเดือนไปซื้อที่เพิ่นไว้ ซื้อไว้หลายปีแล้วล่ะพี่น้องซื้อแต่ป้าเดือนบ่ทันได้มาทำงาน ซื้อไว้แต่โดนๆเดือนหนึ่งบ่ได้เฮ็ดค่อยไร่ปลูกซื่อๆลูกชายไปปลูกต้นนั้นอิหยังน้อเนาะเขาเอิ้นต้นอิหยัง ต้นกะละพฤกษ์บ่ ลูกชายไปปลูกต้นกาลพฤกษ์กับต้นอิหยังแหน่ไว้ อันผู้ใดอยากได้ไม้ล้อมไปซื้อเอานำลูกชายป้าเดือนเด้อ อยู่ไฮ่ป้าเดือนน่ะพี่น้องเอ้ย อยู่อันหนองจานกับอยู่อันอำเภอบางระจัน อันอยู่สิงห์บุรีน่ะพี่น้อง อันปลูกอยู่อันไฮ่ลูกไผ่นำกับไฮ่เจ้าของนำ ลูกไผ่ก็เอาไปปลูกเป็นไม้ล้อม ผู้ใดอยากได้ไปใส่อันอิหยังล่ะ ใส่อันรีสอร์ท ใส่อิหยังก็ไปเอาเด้อพี่น้อง ไปซื้อเอา ไปตกลงราคากัน ปลูกไว้หลายปีแล้วยังบ่ทันมีคนไปซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย อันประกาศทางนี่ล่ะ ทางยูทูบนี่ ไปซื้อให้แหน่ อยากเอาออกจากไฮ่ อยากเฮ็ดแนวอื่น สิเอาไปปลูกต้นอินทผลัม เขาปลูกต้นอันนั้นแหม ไปเบิ่งไฮ่เขาเจ้า มื้อนั้นบ่มีเวลา คันมีเวลาสิไปถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เขาปลูกกันทุเรียนก็ได้กินแล้วอยู่ดินแดง เขาปลูกอินทผลัมก็ได้กินแล้ว บัดทีนี้ไฮ่ป้าเดือนมันเป็นไฮ่อยู่หนองจานเนาะ เป็นดินดำ มันเป็นดินดำ ดินแบบนี้แหละพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยอยากเอาไปปลูก นี่มันเป็นไฮ่แบบนี้ ไฮ่เป็นดินดำนี่ นี่ล่ะมันเป็นดินดำนี่แหละ ป้าเดือนก็เลยอยากไปปลูก ป้าเดือนอยากไปปลูกคือหยังนี่ เห็นเขาเจ้าปลูกได้ก็อยากไปปลูกนำเขาเจ้าพี่น้อง ปล่อยไฮ่ถิ่มไว้ซื่อๆ บ่มีคนเฮ็ด เลยอยากไปเฮ็ดซั้นเด้ ก็สิเปิดไว้จั่งซี้ล่ะเด้อ อันลูซี่